ครับ
ไม่เป็นใหญ่
ไม่เป็นไร
แต่ทางการมันก็เจ็บ
ครับ
แม่ขอปืนแม่ได้ไหม
นี่ไงเอาหยิบเอา
เอาปืนแม่ได้
ครับ
แม่เอาปืน
ฝากไว้โอเค
แม่หนูอยากถ่ายอ่ะ
ไม่ได้
เธอ
แม่ถ่ายอยู่ แม่อยากถ่ายพวกหนู
ก็ได้
บ้านรั้วเหลือง บ้านเหลือง จะอยู่ ด้วยกันอีกสักกี่เดือน พูดอะไรถึง บ้านเหลืองหน่อย
บ้านเหลืองอ่ะหนูชอบมากเลยนะ เกี่ยงก้อนหิน
เฮ้ยกิดครับ อย่าโยนเดี๋ยวโดนแม่
แม่เดี๋ยวแม่ต้องถ่ายมือนะแม่ถ่ายข้างบนสิ
ไอ้กูก็จะ
แม่ถ่ายข้างบนสิ
เดินแม่จะ
แม่
เยี่ยมไปแข่ง
แม่ แม่ ถ่ายข้างบน ถ่ายข้างบนสิ ก็จะเห็นปืนแม่ถ่ายข้างบน
โยนไปเลยไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ
แม่ ทำไมแม่ไม่ส่องปืนอ่ะ
พื้นที่จากรั้วสีส้ม
ดูใกล้ๆแม่ดูใกล้ๆดูใกล้
นี่
แม่
ไม่เห็นเหมือนกัน
ทำไมคุณแม่ไม่ส่องปืน
มันเห็นอยู่แล้วลูก
ไม่คุณแม่ต้องส่องข้างบน
เออ
อะไร
ครับ
บืนบืน
ซองแล้ว
บืนบืนแล้วก็ดูอ่ะแม่
เออ
เอ้ยขยับมาสิ
เอ้า
แม่ถ่ายข้างบน
เออ เห็นอยู่แล้ว อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวก็แตกหมดไหมอ่ะโยนแบบเนี้ย